ให้กับเกาหลีใต้ เสิร์ฟติดเน็ตไปเองครับ
ให้น้ำหนักเบาไปหน่อยครับอีจัว แปดเท่ากันครับ
พยายามกระตุ้นตะโกนให้เสียงกันตลอดนะครับทีมไทย พรพันธ์เสิร์ฟจี้ไปหลัง ล้นออกไปพอสมควรครับ
พยายามจะเสิร์ฟวางไปข้างหลังนะครับ บอลแรงไปครับลูกนี้ เสิร์ฟออกครับเป็นคะแนนของเกาหลีใต้
เก้าต่อแปด เสิร์ฟโดยคิมไดอิน รับเข้ามือของพรพันธ์ให้มาที่ชัชชุออนครับโอ้ตีตกเข้ามาด้านในได้ยอดเยี่ยมมากๆครับ
ครับ จังหวะเซตมาให้นี่ speed บอลค่อนข้างดีเลยนะครับดูครับมาปุ๊บแล้วตีเลยครับ ตัวกลางของเกาหลีใต้มาไม่ทันนะครับ
ชัชชุออนเสิร์ฟครับ วันเจอมองโกเลียเสิร์ฟดีมากนะแต่ว่า คะแนนนี้เสิร์ฟติดครับ
ครับ เหมือนจังหวะเสิร์ฟตีโดนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับจังหวะนี้ของชัชชุออน
เกาหลีใต้ยังนำอยู่นะครับสิบต่อเก้า เอียมบีเสิร์ฟ เสิร์ฟจี้มาศศิพรรับบอลแรกดีจริงธนชาครับโอ้โหได้ขึ้นตีเหนือบล็อกเลยครับตีหลบเข้ามาด้านในได้ยอดเยี่ยมมาก
ได้บล็อกเดียวๆด้วยครับ แล้วกดฝังเลยครับลูกนี้ณัชชาสุขสด
มั่นใจเลยนะครับ ขึ้นตีบอลยังไม่พลาดครับธนชา
ครับ
ทัดดาวเสิร์ฟกับสิบคะแนนเท่ากัน เสิร์ฟอ้าว เอ็ม บี รับบอลแรกไม่ดีคังซูวีต้องแก้และธนชาขึ้นตีจังหวะแรกแต่ว่าก็ยังเอาขึ้นมาได้นะครับสำหรับ เอ็ม บี ต้องแก้แล้วครับ ดีซอนวูโยนข้ามาทีมไทยได้รุกกลับและเป็นศศิภาพรครับตีลูกนี้หลุดออกไปเองครับ
โอ้โหได้ฟรีบอลมาครับแม่แต่ไม่ได้แต้มครับไทยดูครับ จ่ายมาลูกนี้มีช่องให้ตีเยอะเลยนะครับแต่ลูกนี้ตีมาหลุดออกข้างไปครับศศิภาพร สิบเอ็ดต่อสิบครับ เกาหลีใต้นำอยู่หนึ่งคะแนน
จึงหัวยองจะเป็นคนเสิร์ฟนะครับ ตัวตีบอลเร็วของเกาหลีใต้ ดูว่าจะเสิร์ฟจี้ไปที่ใครนะฮะ เสิร์ฟไม่หนักจี้ไปที่ศศิภาพรพรพันธ์ยกให้ธนัชชาอีกครั้งหนึ่งก็ยังไม่พลาดเหมือนเดิมครับธนัชชาสุดๆคนนี้
ครับ ช่วงนี้นี่ จ่ายมาให้นี่ตีได้ทุกแต้มครับธนชาสุขสด แล้วลงมาเสิร์ฟนะครับธนชาดูครับจังหวะตีลูกนี้ครับหลบบล็อกสวยครับ
เสิร์ฟจี้มาที่ เอ็น บี ไดอินยกบอลโค้งหลังมาให้ใส่มุมตรงลูกนี้น่าจะออกนะครับ เฮ้ครับอีซอนวู
ครับ
ตีพลาดไปเองครับ
ก็รู้ตัวนะครับอีซอนบู นี่ครับจ่ายมาด้านหลังแล้วพยายามจะตีมุมตรงครับแม่หลุดออกข้างไปครับลูกนี้ อีซอนวู ไทยนำแล้วครับ สิบสอง สิบเอ็ด ธนชาเสิร์ฟต่อ
เอ็น บี รับและบังคับเข้ามือไดอินได้ดีครับอีกครั้งหนึ่งครับอีซอนวูคราวนี้ตีแล้วโดนน่าจะโดนมือผู้เล่นของไทยออกนะฮะ
ลูกนี้ตียาวๆไปครับดูกันอีกทีครับ นี่ครับตีวางมาลงด้วยครับงี้ สิบสองเท่ากันครับ
อีซอนวูเสิร์ฟ เสิร์ฟจี้มาศศิพรเองก็รับบอลแรกได้ดีนะครับแล้วคราวนี้วนขึ้นมาตีทะลุบล็อกไปได้ครับ
เอาละครับได้แต้มแล้วครับศศิภาพรครับ ดูจังหวะหลบลูกนี้ครับมีฉลับบล็อกนิดนึงครับ นี่ครับหลบมุมฉีกไปโดนแขนของ อี จู อาร์ นิดนึงครับ แต่ก็เป็นแต้มให้กับทีมชาติไทยครับ
นำสิบสามสิบสอง เสิร์ฟมาแล้วไดอิน ไหลสั้นๆนะครับทีมไทยยังงัดขึ้นมาได้สุภัตรา ยกบอลโค้งหลังมาให้ศศิพรยาวขึ้นไปได้อีกแล้วผลักจังหวะนี้ติดบล็อกครับวิมลรัตน์ศศิพรคราวนี้ under ให้ธนชารุกจากสามเมตรหลังน่าจะดีฮะเต้ครับ อี เอ็น บี ปล่อยแต่ไม่ออกนะครับ
ครับนี่ครับจังหวะบอลแก้ครับลูกนี้ นี่ครับ โดนบล็อกแล้วก็เซฟได้ก่อนครับ เอาละครับแล้วตีมาลูกนี้เนี่ยครับจังหวะสามเมตรหลังครับลงเส้นพอดีครับจังหวะขึ้นตีของธนชา
นำสิบสี่ สิบสองศศิพรเสิร์ฟมาอาครับตัดเกมรุกของเกาหลีใต้ได้เขารุกไม่ถนัดคังสวีขึ้นตีมาศศิพรยาวขึ้นมาได้พรพันธ์ยิงมาให้กับชัชชุออนหยอดหลังบล็อกแต่ว่ายาวขึ้นไปได้เหมือนกันครับอิซอนวู คังสวีขึ้นตีไม่ถนัดเป็นโอกาสของไทยพรพันธ์ให้มาที่ชัชชุออนตีอัดใส่บล็อกลงไปเลย
เนี่ยครับวนมาตีทับ X นะครับชาชูออน ตีโดนบล็อกแล้วก็รูดลงฝั่งเกาหลีใต้ครับดูจังหวะนี้ครับนี่ครับ จ่ายมาให้ครับบล็อกมาสองคนจริงแต่ว่า action บล็อกของทางฝั่งเกาหลีใต้นี่ไม่ดีนะครับบล็อก ห่างตะข่ายครับลูกนี้
เนี่ยครับตีอัดใส่มือของทาง อี จู อาร์ กับไดยินนะครับ
ครับ
ตัวเซตกับตัวตีบอลเร็วครับ ได้แต้มต่อเนื่องก็บีบให้เกาหลีใต้นะครับ ต้องขอเวลานอกครับ
ครับ โค้ชนะครับเซซ่าเฮอร์นันเดสกอนซาเลสครับ โค้ชชาวสเปนนะครับ ไทยนำอยู่สามคะแนนครับสิบห้าต่อสิบสอง
เสิร์ฟต่อเนื่องครับศศิภพร เสิร์ฟจบลงมาดีอาครับรับแล้วลุกไม่ถนัดเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เกาหลีใต้ได้มีโอกาสลุกมาไหลยาวๆมาให้ตรงนี้โอ้โหและเป็นดีจูอาครับ ที่ตีกดลูกนี้ลงไปได้ครับ
ครับ ไหลหลังยาวครับลูกนี้แล้วหลบเข้าข้างในจริงๆลงมือพรพันธ์แล้วนะครับ พยายามจะงัดขึ้นมาแต่บอลมันต่ำไปหน่อยครับเพื่อนเล่นต่อไม่ได้เปลี่ยนเสิร์ฟได้ครับเกาหลีใต้
เป็นคังซวีฮะ เสิร์ฟ เสิร์ฟจี้ไปที่ศศิภพรตลอดนะครับพรพันธ์ยกมาให้กับทางชัชชุออนตีติดบล็อกนิดหนึ่งไดอินให้ เอียนบีตีอัดใส่บล็อกกระเด็นออกไปครับ
ลูกนี้ใส่หนักเลยครับอีฮันบี ดูจังหวะนี้ครับบล็อกมาสองคนตีอัดแล้วก็กระเด็นออกหลังไปเลยครับอีฮันบี สิบสี่สิบห้าครับ
เสิร์ฟโดยคังซวีอีกครั้งหนึ่ง ปีนุชรับได้อีกดีพรพันธ์ให้ห่างเน็ตนิดหนึ่งเพราะหยอดหลังบล็อกหรือใต้ไดอินครับให้เล่นบอลเร็วเลยครับโดยอีจูอา ตีกดลงไปได้ฮะ
ไทยเรารุกไปเนี่ยเขาเซฟบล็อกได้นะครับ อย่าเซฟได้รับได้นะครับ แล้วก็จ่ายบอลเร็วเนี่ยครับเป็น อี จู อาร์ ครับตีลงไปลูกนี้
สิบห้าคะแนนเท่ากันคังซวีเสิร์ฟลูกนี้หลุดครับ ออกนอกเส้นนะ
ครับ ก็เป็นเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่สองครับไทยนำ สิบหก สิบห้า แสดงว่ายังไม่มี โฆษณา
กลับมาชมกันต่อครับแต่เมื่อสักครู่เกาหลีใต้มีการ challenge นะครับ
ครับ
อ่าแต่ว่าบอลก็ออกไปจริงฮะ
ครับ
แต้มที่สิบหกนั้นเป็นของทีมชาติไทยนะ
ครับก็เป็นเวลานอกทางเทคนิคนะครับ เมื่อสักครู่นี้มี challenge จาก เกาหลีใต้นะครับเลยต้อง หยุดดูกันแป๊บหนึ่งครับ บอลออกจริงครับ
เพราะฉะนั้นติ๋มติ๋ม
ก็ถือว่าสูสีเลยครับ เกมในเซตแรก
กัปตันทีมพับจะมาด้านหลังนะครับ ยังไม่ได้รับโอกาสสำหรับวันนี้
ครับ
ต้องดูครับว่าจะ ได้ลงมาเมื่อไหร่นะครับ เป็นวันที่แฟนวอลเลย์บอลเข้ามาให้กำลังใจกันเยอะนะครับ ในเกมที่ทีมชาติไทยนั้นลงสนามเจอกับเกาหลีใต้
ครับ ดูก็ เกือบจะเต็มความจุเหมือนกันนะครับ วิมลรัตน์ครับเสิร์ฟ
ไดอินยกมาให้ ว่า ตีเข้าอกวิมลรัตน์ฮะ
ครับ
ถอยไปรับไม่ทันครับ
ไหลหลังครับลูกนี้แล้วเลือกมุมตรงครับ เข้าตัวของวิมลรัตน์เลยครับเอาไม่อยู่ครับบอลลูกนี้นี่มาแรงครับ จังหวะไหลหลังของอีจัว
เสิร์ฟไปครับอีจัว ชัชชุออนรับบอลแรกดีแล้ววนขึ้นมาตีเองติดบล็อก พรพันธ์ให้มาเล่นบอลสั้นครับเล่นกันกับทัดดาวได้เยี่ยมมาก
ครับ ไปจังหวะแรกไม่ตายนะครับแล้วก็ได้ซ้ำบอลเร็วอีกทีครับนี่ครับเป็นทัดดาวนะครับลูกนี้ หลบบล็อกสวยเลยครับ
นำสิบเจ็ดสิบหก พรพันธ์เสิร์ฟไม่แรง ได้ยิน under มาให้กับทาง อี เอ็น บี ครับติดบล็อกของไทย อีกครั้งหนึ่งหยอดหลังบล็อกพรพันธ์เข้าไปงัดมาได้สุภัตรา under มาให้กับทางชัชชุออนขึ้นตีเกาหลีใต้ก็ยังเอาขึ้นมาได้เหมือนกันได้อินให้ อี เอ็น บี ครับ และเป็นสุภัตราครับที่งัดบอลขึ้นมา สาสีพรให้ชัชชุออนตีแดนหลังลูกพุ่งเข้าเน็ตครับแล้วโอ้เนี่ยครับงัดมาได้แต่บอลมันต่ำครับกินไดอินไม่มีเพื่อนมาต่อบอล
ต้องชมจังหวะตีบอลแก้ไขของชัชชุออนเลยครับ ดูครับจังหวะนี้รับได้แล้วก็ต่อบอลมาไกลๆแบบนี้ตียากเลยนะครับ ตีหลุดมาแล้วจังหวะรับเนี่ยบอลมันเข้าเน็ตครับโอ้โหสุดท้ายเอากลับไปไม่ได้ครับเกาหลีใต้
พรพันธ์เสิร์ฟ คิมไดอินให้รุกจากสามเมตรครับโอ้โห และใส่มุมตรงลูกนี้หลุดนะครับอิซานู
ดูครับ จังหวะรับบอลมาสวยนะครับแล้วตีลูกนี้นี่หลุดออกข้างนะครับอีซอนวู ขอเวลานอกครับเกาหลีใต้
ต้อง ก็มีผิดพลาดใน เกมรุกนะครับ
ครับ
สำหรับเกาหลีใต้ โค้ชเซซ่าคาเนเรสเองก็ขอเวลานอกปรับเกมเร็วเลยครับ
<laughs> ตอนเจอกันในเนชั่นลีกสัปดาห์แรกนะครับแข่งกันที่อันตาเลียประเทศตุรกีเนี่ยไทยชนะ สามศูนย์ ยี่สิบห้า สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบหก แล้วก็ ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด นะครับ
ทีมไทยก็ยังใช้ผู้เล่นชุดเดิมนะครับ
ครับ
เปลี่ยนแค่ตัวลิเบโร พรพันธ์เสิร์ฟ ที่มาตำแหน่งเดิม อี เอ็ม บี รับไดอินยกมาให้กับ อี เอ็ม บี ครั้งหนึ่งติดบล็อกของไทยอ่าครับ ลีจงวอน under ไปให้แล้ว อี เอ็ม บี ตีกดลูกนี้ติดเน็ตครับ
ครับ
พลาดเองอีกครั้งหนึ่งครับเกาหลีใต้
จังหวะแรกเนี่ยติดบล็อกนะครับ แล้วยกมาให้อีกทีคราวนี้ตีติดเน็ตไปเลยครับ อี เอ็น บี เอาละครับไทยค่อยๆหนีห่างออกไปครับ เปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับแบบนี้ สำหรับเกาหลีใต้ มาแล้วครับกัปตันทีม
อืม
พักจองอานะครับ
เอาลงไปแทน อี เอ็น บี นะครับ
ครับ
Assistant coach, no need to put pressure for the substitutions. And then second, if you're not ready, next time I will not allow the substitutions. Okay? Okay?
ยี่สิบต่อสิบหกครับ ไทยนำอยู่สี่คะแนน
พรพันธ์เสิร์ฟมา ทางสุวีรับได้แล้วอือหือไดอินครับให้เล่นบอลสั้นแต่ว่าไทยเราขึ้นไปบล็อกอ่านบล็อกถูกครับชัชชุออนกับทัดดาว
ครับ ขึ้นจังหวะดีเลยครับ บล็อกของไทยนี่ครับ ขึ้นมาสองคนเนี่ย ไปโดนชัดชุอ่อนนะครับ จังหวะแรก บล็อกลงไปครับ
เอา อีซอนวูออกนะครับ
ครับ
เช่นเดียวกับทางคิมไดอินนะ
เปลี่ยนสองคนเลยครับ เอาความินจีลงไปครับ กับคิมจีวอน
มาครับคิมจีวอนยกมาหัวเสาลึกเกินไปเหมือนกันต้องแก้เคาะบอลข้ามมาทัดดาวยกมาตรงนี้ลึกครับ อืมผู้ตัดสินเป่าแล้วครับให้เป็นแต้มของทางเกาหลีใต้
ผู้ตัดสินบอกว่าบอลนะออกไปแล้วนะครับ
โดนเสาอากาศไหมฮะ
ครับ ดูอีกทีครับ จังหวะเซตมาของทัดดาว นี่ครับ ไปโดนเสาอากาศครับ
อีซอนวูกลับลงไปใหม่ครับ